นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ paper ขยับได้แบบนี้ แล้วก็มีเสียงด้วย แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ stop ก่อน ขั้นตอนแรกก็ไปโหลดไอ้นี่มานะครับ ขั้นตอนแรก โหลดมา ไม่ใช่ ไม่ใช่ พิมพ์ไปนะครับ แป๊บนึงนะครับ เขียนแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ วิดีโอ live wallpaper นะฮะ V D O นี่ นี่นะ อันนี้ ไปโหลดมานะครับ โหลดเสร็จทำงานต่อ เราก็ต้องโหลดมานะฮะ แต่ผมจะลองวิธีการสอนโหลดวิดีโอนะฮะ อย่างเช่นแบบ อย่างเช่น อย่างเช่นสมมติผมอยากได้วิดีโอ พิมพ์มานะ YouTube ก็ไปที่ YouTube อาจจะสอนเร็วไปหน่อย ขอโทษด้วยนะครับ สมมติใช่ไหมครับ สมมติผมอยาก สมมุตินะครับ สมมุติ ผมอยากโหลดอันนี้ สมมุตินะ อยากโหลดอันนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปกดตรง แล้วก็ลบตรงหน้า YouTube ให้หมด ในนี้นะครับ ให้หมด ไม่หมดนี่คุณทำไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์ไป SS แล้วก็กดไปเลย ลองครับ ต่อไปเลย ดูวิดีโอไปเพลินๆก็แล้วกัน ยังไม่ไปถึงไหนแล้วครับ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ รอก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดก่อน เอามันมาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดไปนะครับ เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดไปก็แล้วกัน แล้วก็กำลังดาวน์ นะครับ มันบอกว่ากำลังโหลดนะครับ นะครับกำลังโหลด8วินะครับ แป๊บนึงนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ เสร็จ สมมุติโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เข้าไปใน Video Live Wallpaper Setting เอ้ย Video Live Wallpaper แล้วก็กด Gallery นะครับ กด Gallery แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราทำหนึ่งนะครับ ภาพไม่มา ช่างมันเถอะ แล้วมันก็จะมีโฆษณาก็ดูๆไปเถอะฮะ มันให้ดูครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย คนอื่นเขาสั้นเดียวเท่านั้นขอตอนโฆษณาเสร็จนะครับ แป๊บนึงนะครับ เริ่มต่อกันเลย กด setting live wallpaper นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น wallpaper นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะ กดคลิกขวาสองครั้งเพื่อหยุดนะครับ กดคลิกขวาอีกสองครั้ง แต่ว่าถ้าต้องกดที่ว่างเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำต้องกดที่ว่างเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณค่ะ